วันนี้วันศุกร์ค่ะ ดูมะเหมือนจะพูดเป็นกลอน
เออ
จบแค่นี้แหละ
โถเอ้ย
วันเอ๋ยวันศุกร์
ขึ้นมาทำไมเอากระปุกมาใส่กระเป๋า
เรามาสนุกกับโฟกัส เฮ้ยเอากระปุกมาใส่กระเป๋า
สมัยเด็กๆท่องอย่างนี้
วันเอ๋ยวันศุกร์เรามาสนุกกับโฟกัสวันนี้ค่ะโฟกัสจะพาเราไปเที่ยวเขาบอกว่าที่ที่นี่เนี่ยนะไปเที่ยวเราจะได้สนุกสนานแต่ว่าต้องใช้ความกล้าโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าพี่ดาวไปเที่ยวนะจ๊ะโฟกัสพี่ดาวต้องใช้ความกล้าอย่างมากแต่ถ้าเด็กๆไปรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะไปปฏิบัติภารกิจกับโฟกัสกันเลยค่ะ
เออ
เที่ยวแบบโฟกัส สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมโฟกัสข้าบดีครั้งในเที่ยวแบบโฟกัส วันนี้ผมมีภารกิจท้าทายความกล้า คือให้ปลาโลมาหอมแก้มกอดลิงอุรังอุตัง และให้อาหารนกครับ ที่มารีนปาร์คแห่งนี้ครับ มารีนปาร์คเป็นส่วนหนึ่งของซาฟารีเวิลด์ครับ ที่นี่คือเวทีแสดงโชว์ของสัตว์ต่างๆ ที่ฉลาดแสนรู้ จนสามารถทำตามที่คนฝึกสั่งได้อย่างน่ารัก โชว์เวทีแรกที่ไม่ควรพลาด และผมได้มีโอกาสมาดูก็คือ โชว์ของเจ้าจ๋ออุรังอุตังครับ อุรังอุตังเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม และเป็นลิงกลุ่มที่ไม่มีหางครับ เวลายืนสองขาดูแล้วเหมือนคนมากๆเลย นิสัยของเจ้าจ๋ออุรังอุตัง อุรังอุตังเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม และเป็นลิงกลุ่มที่ไม่มีหางครับ เวลายืนสองขาดูแล้วเหมือนคนมากๆเลย นิสัยของเจ้าจ๋ออุรังอุตังเท่าที่ผมเห็นไม่ดุเลยนะครับ การแสดงของอุรังอุตังฮามากๆเลยครับ และภารกิจแรกที่ผมต้องทำก็คือไปกอดอุรังอุตัง แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมกอดไหม จับใจเลย
ตี น้อง
จากแก๊งเจ้าจ๋ออุรังอุตัง ผมมาดูโชว์ต่อที่การแสดงของโลมาครับ โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีอยู่ทั้งในน้ำเค็มๆอย่างทะเล น้ำจืดอย่างแม่น้ำ แล้วก็ในน้ำกร่อยตรงปากแม่น้ำครับ แม้จะเห็นโลมาแหวกว่ายในน้ำ แต่ว่าโลมามันก็ไม่ใช่ปลานะครับ โลมาเป็นสัตว์ที่ฉลาดสุดๆ ชอบอยู่เป็นฝูง และคุ้นกับคนมากๆเลย และตอนนี้ผมก็ต้องทำให้เจ้าโลมากระโดดมาหอมแก้มผม ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ จากโลมาแสนรู้เราก็มาโซนที่เรียกว่า Mini World ครับ ที่นี่มีนกแก้ว sun conure กว่า 1,000 ตัว บินไปมาอย่างอิสระ และภารกิจสุดท้ายก็คือการให้อาหารเจ้านกพวกนี้ และผมจะทำได้ไหมเนี่ย สำหรับนกแก้ว sun conure พวกนี้มีอยู่มากแถวๆทวีปอเมริกาครับ เป็นนกแก้วที่ขี้เล่นแล้วก็ซนซนดูๆไปแล้วเหมือนผมเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ยังฉลาดฉลาดเข้าใจภาษาคนอีกด้วยนะครับอาหารของนกแก้ว sun conure ก็เหมือนกับนกทั่วไปนั่นแหละครับ ชอบกินเมล็ดธัญพืชแล้วก็ผลไม้ เสร็จแล้วครับภารกิจ 3 อย่างที่ผมได้ทำในมารีนพาร์ค แต่ความสนุกของซาฟารีเวิลด์ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ และคราวหน้าผมโฟกัสคาบดียังอยู่ที่นี่ต่อ อย่าลืมติดตามกันต่อให้ได้นะครับ สวัสดีครับ
พีช
เอ้ย
หน่อยลูก
เอ้ยเอ้ย โอ้โห
แล้วพรุ่งนี้อย่าร้องมาอีกนะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ครับ
โอเคครับ เรียบร้อยขอบคุณครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ครับโอเคก่อน
มือเหม็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวดมดู
นะครับ
โอเคครับ
โอเคนะ
เช็ดหน้าเช็ดหน้า
พูด
น่ารักอ่ะ
ฉันชอบกางเกงยีนเขาอะ
ตูนเหรอ
เหมือนพี่ตูนเลย
พี่ตูนรีบเลยอ่ะ
โอ้แฟชั่นซาฟารีเวิลด์นะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่ไปได้ทั้งครอบครัวไปแล้วอยู่ทั้งวัน
ค่ะ
ขอแนะนำคุณต้องไปแต่เช้า เพราะว่าถ้าเกิดช่วงบ่ายๆเนี่ยเหมือนกับเขาจะมีโชว์เป็นรอบๆถ้าไปสายเนี่ยเราจะอดดูโชว์ตอนเช้าดาวเคยไปบ่ายแล้วได้ดูโชว์เดียว เพราะฉะนั้นไปแต่เช้านะคะ ที่มารีนพาร์คสนุกมากเขามีโชว์นกคุณเชื่อไหมเขาฝึกยังไงไม่รู้เหยี่ยวอ่ะ ฝึกได้แล้วฝึกแบบ บินมาเหมือนกับเหมือนเครื่องบินรบอะแล้วบินพร้อมกันมากแล้วเป็นฝูงนะคะ เด็กๆจะได้สัมผัสกับสัตว์ต่างๆ น่ารักมากค่ะ
เด็กๆชอบดูหน้าโฟกัสสิเห็นไหมโฟกัสมีความสุข
แต่เด็กบางคนชอบนะ
เด็ก <laughs> แต่
บางคน
ลิงที่นี่ฉลาดมากคือแค่ไปดูละครลิงอย่างเดียวก็คุ้มค่าแล้วล่ะ
เป็นโชว์ลิง
โชว์ลิงอะมากจริง
ฮาจริงๆสนุกจริง
รับรองเลยค่ะ คุณจะประทับใจนะคะ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแบบหลายคนบอกเกียวบอกเคยไปตอนเด็กๆตอนนี้ไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนเขามีการเปลี่ยนโชว์ปรับโชว์มีโชว์ stunt มีอะไรแบบเยอะไปทั้งวันไปตั้งแต่เช้าปิดเทอมแนะนำเลยค่ะซาฟารีเวิลด์เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะคะ
เพลินอ่ะ
ผู้ใหญ่ยังชอบเลย
ยีราฟอย่างเงี้ยนะโอ้โห
ให้อาหารยีราฟ
สุข
ยีราฟเยอะมากตอนนี้
ลิ้นนี่แบบ
ยาวมาเลย
อย่าพูดค่ะให้หนูได้ไปก่อน
เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ให้เบอร์ไว้นะคะเกลเผื่อโทรไปถามนะลูกนะให้คุณพ่อพาไปเที่ยวที่ชื่อแมนอะไรนั่นน่ะนะ
โอ้ยพ่อเลยเหรอคะ
029144100 ถึง 19 นะคะ Safari World ค่ะ เป็นอีกหนึ่งดินแดนแห่งความสุขทั้งครอบครัว
ค่ะ นี่ปิดเทอมใช่ไหมคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ว่างจันทร์ถึงศุกร์ก็ว่างไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างดีกว่าค่ะสิงห์บุรี ไปสิงห์บุรีทุกคนจะนึกถึงวีรชนคนกล้าบ้านบางระจันใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนจะไปถึงเนี่ยทุกคนนะคะก็จะแวะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะวัดพระนอนค่ะ
ค่ะ
แจ๋วพาเที่ยว
วัดพระนอนจักรีศรีวรวิหารนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลจักรีศรีอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีเป็นวัดที่มีผู้คนมานมัสการพระนอนองค์ใหญ่อย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวค่ะพระนอนองค์นี้นะคะเป็นพระพุทธรูปปรางพระพุทธเจ้าทรงสายญาตินะคะเทศนาโปรดยักษ์อสุรินทราหูนะคะเพื่อลดทิฐิของอสุรินทราหูที่ถือว่าตัวเองเนี่ยมีร่างใหญ่โตกว่ามนุษย์พระพุทธเจ้านะคะจึงเนรมิตร่างกายให้ใหญ่กว่ายักษ์ก็คือเป็นการนอนเทศนาธรรมนั่นเองนะคะ หลวงพ่อพระนอนนะคะจึงเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่และก็มีความยาวมากค่ะสันนิษฐานว่าสร้างก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะ องค์พระเนี่ยหันพระเศียรไปทางทิศตะวันออกองค์พระนอนจักรีศรีมีความยาว1เส้น3วา2ศอก1คืบ7นิ้วหรือประมาณ74เมตรนะคะพระเศียรชี้หันไปทางทิศตะวันออกนะคะหันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือมีความงดงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในการกราบองค์พระนอนนะคะมีผู้รู้บอกว่าให้เราเนี่ยยกเทียนนะคะยกเทียนแพเนี่ยในการกราบบูชาค่ะชาวสิงห์บุรีนะคะมีความเชื่อว่าหากมีโอกาสได้นมัสการองค์พระนอนนะคะแล้วก็เดินชมต้นสาระลังกาที่มีขนาดใหญ่ที่ปลูกไว้กว่า100ต้นนะคะในบริเวณวัดแล้วเนี่ยก่อนจะไปอธิษฐานเนี่ยให้ตบมือ หากว่า ดอกสาระเนี่ยร่วงลงมานะคะคำอธิษฐานนั้นเนี่ยจะประสบผลตามที่เราหวังไว้ค่ะส่วนการแต่งกายนะคะก็จะมีการเข้มงวดพอสมควรนะคะเพราะว่า แต่งกายเนี่ยก็จะไม่ให้นุ่งสั้นเลยสวมเสื้อเกราะอกเนี่ยคือไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าทางวัดเนี่ย ก็จะมีผ้าถุงนะคะแล้วก็มีเสื้อนะคะให้เราได้เปลี่ยนเอาไว้เผื่อว่าเราเนี่ยได้เข้าไป สักการะได้กราบนะคะจะได้ไม่เสียเที่ยวนะคะนอกจากนี้นะคะทางวัดเนี่ยได้ยังมีการทำองค์พระนอนจำลองนะคะให้นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนนะคะได้ปิดทองกันด้วยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ททท.สำนักงานลพบุรีโทร 036770096 ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณขวัญเรือนแก้วพิจิตรและคุณชัชวาลแก้วกระจายนะคะที่ถ่ายภาพแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้เรา
สิงห์บุรีลูกสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ค่ะ
ถือว่าด่านแรกถ้าไปสิงห์บุรีเนี่ยเราต้องไปสักการะพระนอนจักรีศรีเป็นสิริมงคลไม่งั้นมาไม่ถึงเมืองสิงห์นะ
จริงๆไปวัดไหนอ่ะคือเรารู้ว่าจะต้องไปไหว้พระอยู่แล้วเราก็เตรียมเสื้อผ้า
แต่งกายให้มันเรียบร้อย
ก็เรียบร้อยนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเดินตลาดไม่เป็นไรตามสไตล์เอาสบายๆอย่าเป็นภาระเยอะเพราะเราต้องถือของเยอะ
พี่ปอชอบใส่ fur ไปตลาด
ใส่ fur
เตือนหลายครั้ง
จะบ้า ใส่เฟอร์ไปตลาดร้อนตายสิโดยเฉพาะตลาดนี้นะคะเขาเป็นตลาดร้อยปีเหมือนกันนะคะเก่าแก่ของที่สิงห์บุรีเหมือนกันเป็นบรรยากาศแบบย้อนยุคของชาวลาวเวียงด้วยนะคะไปเที่ยวกันตลาดบ้านแป้งค่ะ
ค่ะ
แจ๋วพาเที่ยว
ตลาดบ้านแป้งเป็นชุมชนเล็กๆของชาวลาวเวียงนะคะที่มีวัดกลางธนรินทร์เป็นศูนย์กลางของชาวบ้านเมื่อครั้งอดีตตลาดแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการค้าขายและก็ท่าขนส่งสินค้าที่สำคัญของอำเภอพรหมบุรีซึ่งการขนส่งสินค้าก็ต้องนำสินค้ามาขึ้นที่ท่าบริเวณวัดกลางธนรินทร์นี้ที่มีศาลาริมน้ำเจ้าพระยาเป็นที่พักของพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็มีการแสดงของงิ้วและดนตรีต่างๆของตลาดด้วยที่ก็มีมาแต่ดั้งเดิมนะคะที่นี่ยังมีการอนุรักษ์อาคารไม้ห้องแถวแล้วก็อาหารสูตรโบราณรสเด็ดจากฝีมือของนักปรุงอาหารรุ่นเดอะนะคะวันนี้ก็เมื่อสักครู่ก็ได้เห็นกันแล้วนะคะร้านที่ดังสุดๆในชุมชนบ้านแป้งนั่นก็คือร้านขนมเบื้องยวนแม่ประเสริฐมีสโลแกนของร้านเก๋ๆว่ากินแล้วรวยโอ้โห
มาด้วย
ต้องไปลองกินดูนะหลังจากที่ใช้ตะหลิวพับขนมเบื้องบนเตาถ่านมา 30 ปี
น่าทานจังเลย
วันนี้แม่ประเสริฐเริ่มส่งต่อฝีมือการปรุงขนมสีเหลืองสดชนิดนี้ให้กับผู้สืบทอดรุ่นถัดมาแต่ว่าตัวเองนั้นก็ยังคงทำหน้าที่ควบคุมและต้อนรับลูกค้าอยู่ในร้านความอร่อยเขาบอกว่าจะอยู่ที่แป้งขนมเบื้องเขาจะทอดจนสุกกรอบได้ที่ไส้ก็จะมีรสเค็มปลาแรมแต่ก็มีมะพร้าวฝอยรสหวานมาทำให้กลมกล่อมด้วยทานกับอาจารย์นี่อร่อยมาก นะอันนี้ไปที่ขนมหวานและเป็นอีกร้านหนึ่งขนมหวานของคุณลุงจำเนียนมีทั้งทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนขนมชั้นหม้อแกงทำกันสดๆอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็อีกสารพัดสารพันขนมรสชาติกำลังดีไม่หวานจัดจนเกินไปนะคะอีกอันนึงอีกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของเขาคือเขาใช้ไข่เป็ดเป็นไข่ไล่ทุ่งเขาบอกทำขนมหวานนี่ต้องใช้ไข่เป็ดถึงจะเหมาะ
เป็ดไล่ทุ่งไข่ไล่ทุ่ง
เป็ดไล่ทุ่งป่ะคะไข่ไล่ทุ่ง
พี่พูดว่าไข่ไล่ทุ่งเหรออุ้ยขออภัยค่ะ ไข่อะไรจะไปไล่ทุ่งสิคะเป็ดไล่ทุ่งค่ะ
ฟังดูเพ่นพ่านยังไงไม่รู้
พูดแล้วลืมไปเลยนะคะต้องใช้เป็ดไล่ทุ่งว่าอย่างนั้นแล้วก็มีอีกอันที่เมื่อกี้เห็นก็คือกระท้อนลอยแก้วกิติยา
อันนี้อะไรอะผัดไทยป่ะเนี่ย
ที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าถ้ามาตลาดโบราณก็ต้องทานผัดไทยโบราณ
นี่ไง
ผัดไทยโบราณเจ้าเก่าที่ตลาดบ้านแป้งเป็นอาหารอีกชนิดที่เป็นตัวชูโรงของตลาดแห่งนี้เคล็ดไม่ลับอยู่ที่ตอนผัดจะใส่ไข่ลงไปก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความคาวเครื่องผัดไทยก็ต้องถึงทั่วให้ถึงทั่วทั้งถั่วลิสงคั่ว
นี่
เต้าหู้น้ำมะขามเขาบอกว่าถือเป็นมนต์เสน่ห์ในการทำผัดไทยเลยนะคะเครื่องเคียงที่นี่ก็ใช้มะเฟืองสับ
ตายแล้ว โอ้โห
ใส่ลงไป สูตรเหมือนสมัยก่อนทานกันเลยสมัยก่อนก็ใส่มะเฟืองสับแล้วจะได้ความเปรี้ยวนิดๆอย่างเงี้ยนะคะทานกับผัดไทยโบราณของตลาดบ้านแป้งเขาบอกขายดี
ค่ะ
อร่อยไม่ซ้ำใครอยากจะรู้ก็ต้องไปลองชิมดูว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าเรามีแม่ค้า
ค่ะคือ
จะเรียกว่ารุ่นเดอะเลยนะวัยรุ่นกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ สาวน้อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
แขกมาร่วมรายการที่จะพูดคุยเรื่องของตลาดด้วยนะคะ
ค่ะ
น้ำลายสอแล้ว
คุณอรรถพลวรรณกิจผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปคุยกันตรงนู้น
ไปด้วยได้ไหมคะสวัสดีค่ะ
คุณอรรถพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเจอกันอีกแล้วคุณอรรถพลที่เป็นแขกรับเชิญของเราพาเราเที่ยวตลอดเวลากว่าจะเดินไปถึงนี่นะคะ
ขออยู่แถวนี้ดีกว่า
น้ำลายก็หกเลยทีเดียว
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเจอกันร้านแรกเลยอะค่ะร้านนี้
ขออยู่แถวนี้ดีกว่ารู้สึกมีความสุข
ที่บอกว่าเป็นขนมเบื้อง
ใช่ครับ
ขนมเบื้องไทยโบราณขนมเบื้องยวนแม่ประเสริฐ
อืม ครับ
กินแล้วรวยเดี๋ยววันนี้หนูต้องกินหน่อยนะคะ
จะรวยไม่พอนะ
รวยไม่พอเดี๋ยวถามคุณอรรถพลก่อนเขาบอกว่าตรงนี้เป็นแบบเป็น
ครับ
เดี๋ยวถ้ารอให้เขาเดินมา
ถิ่นของชุมชนลาวเวียง
ใช่ครับ
ชุมชนลาวเวียงคือเป็นยังไงคะมีที่มายังไงคะ
ชุมชนลาวเวียงก็ลาวเวียงจันทร์
อ๋อ
นี่คือการอพยพมาตั้งแต่สมัยรัชกาลรัชกาลที่3นะครับในเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ของรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มคนลาวที่อพยพมาที่พระนครในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ
อื
เมื่อเสร็จสิ้นของสภาวะที่เราได้สามารถเอาชนะได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มคนลาวเหล่านี้ก็
ม ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวก็ให้อยู่แถวภาคกลางงั้นเราก็จะเห็นกระจายกระจายแถวพนัสนิคม
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับที่ <coughs> ธนบุรีที่สุพรรณบุรีอยุธยาแล้วก็มีชุมชนขนาดใหญ่ที่บ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีที่สิงห์บุรีแห่งนี้นะครับ
ชลบุรีพนัสนิคม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ด้วยความที่เข้าใจว่านะครับเราเอาชื่อนี้นะครับมาจากที่เวียงจันทร์กลุ่มคนลาวเนี่ยก็เลยมาใช้ชื่อเป็นบ้านแป้ง
อืม ค่ะ อื
และเราก็มาเป็นชุมชนเล็กๆน่ารัก
ม ค่ะ
ที่ปรากฏต่อสายตาท่านผู้ชมตอนนี้
นะคะชุมชนที่เราเห็นโดดเด่นก็คือนี่แหละตลาดบ้านแป้งตลาดนี้มีมานานยังคะคุณอรรถพล
ครับ ใช่ครับ ตลาดนี้เป็นร่วม100 ปี
เป็น100 ปีแล้ว
ถ้าเราย้อนรอยเนี่ยชุมชนแต่ดั้งเดิมก็คือทำทอง
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยถึงขนาดฝีมือที่รัชกาลที่5เสด็จประพาสมาที่ลพบุรีแล้วก็ไปที่สิงห์บุรีพระองค์ท่านได้ซื้อพระสิ้นดิ้นทองด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พอต่อมาเนี่ยขโมยขโจรเพิ่มมากขึ้นก็เลิกอาชีพทอง
อ๋อ ค่ะ อ่า
ก็มาปั้นดินทำเป็นดินเผาเพราะว่า
อ๋อ
ชุมชนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
นะครับเมื่ออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเจ้าพระยานำดินขึ้นมาทำมาปั้นนะครับ
ดินโคลน อืม
จากนั้นเนี่ยก็มาพัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันในเรื่องของการทำขนมโบราณอย่างคุณป้านี่จะ 80 แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ไง ป้า
บอกว่าวัยรุ่นนี่ผมยกผมไว้คนหนึ่งนะ
<laughs> รุ่นเดอะเขาว่าอย่างนั้น
ผ่านมาแล้ว 40 ปี
ผัดมาแล้ว40 ปีขนม
ค่ะ
ครับ
เบื้องยวนแม่ประเสริฐนี่คือเป็นชื่อของ
เขา ไทยโบราณเราอ่ะ
ขนมเบื้องไทยโบราณ
ไทยโบราณเลย
ไทยโบราณค่ะ
ครับ
แม่ประเสริฐนี่คือชื่อของคุณป้าเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะเป็นคนริเริ่มทำขนมอันนี้มา
ค่ะ ค่ะ
ของเราสูตรเด็ดของเราอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อสูตรเด็ดเราก็มันก็ขึ้นอยู่กับหน้ากุ้งเนี่ยเราต้องให้มันเข้มข้น
ค่ะ นี่ไง ค่ะ
น้ำอาจารย์ก็ต้องให้เข้มข้น
อ๋อ อ๋อมันก็จะกินตัดกันพอดีเลยหนูเห็นขนมเบื้องนี่ใส่งาด้วยอ่ะแป้งขนมเบื้อง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อยู่ในใช่ครับอยู่ในส่วนผสมของแป้ง
ค่ะ ก็มาใส่งามาผสมของ
ส่วนมากเราไม่ค่อย
ครับ
แป้ง
เห็นเขาใส่งากันนะคะแต่ที่เห็นอีกอย่างคือกรอบมาก
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะกรอบค่ะ
กรอบมาก
ก็จะมีอยู่2แบบนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณปอเดน
มีไข่
อ๋อค่ะค่ะ
ครับก็จะมีทั้ง
กับไม่ไข่
ค่ะ
เป็น ไข่
แป้งห่อไข่
ไส้ห่อไข่กับเป็นแบบ
อ๋
กับแบบ
แป้งพับ
อ
นุ่ม
นะครับแล้วก็มีเครื่องเคียงที่เราจะสามารถมาเพิ่มเป็นส่วนผสม
มองไม่เห็นไส้เลยอะค่ะอยาก
หนูผ่า
เราจะ
จะแหวกผ่าให้ดูเลยค่ะน้องเกลนะคะ
ให้ไหม
เกลแล้วอร่อยไหมคะ
นี่
ยัง เอาเหรอยัง
คุณป้าบอกว่านี่คือไส้ของเราก็เข้มข้นอร่อยแล้วเราก็ต้องทานกับอาจารย์ซึ่งมันก็จะตัดกันพอดี
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องเอา
นี่ครับ
นี่ไง
กรอบจังเลยอ่ะ
อุ้ยน่าทานมาก
เลย
เกลต้องยกขึ้นมาให้ดูเนี่ยค่ะ
กล้องไม่เห็นค่ะเกล
เนี่ยค่ะ
นี่ แฟรป
เนาะ แต่ถ้าเกิดทอดกรอบใหม่ๆ
อะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ดูแป้งอ่ะ
ขึ้นจากกระทะมาใหม่ๆเลยนะครับ
ค่ะ
จะ
แป้ง
อันนี้
แจ๋ว
กรอบ
หรือเปล่า
เลย
นี่
พี่ปอ
ทอดมาแล้วจะแจ๋ว
จะแจ๋วเลยป้าบอก
ที่บอกว่าใส่มะเฟืองปะคะอันนี้
เลย
ใช่ที่ทาน
ไม่ใช่ค่ะมะเฟืองก็ผัด
อันนั้นน่าจะเป็นผัด
มะเฟืองผัด
ผัด
ไทย
ไทยค่ะมะเฟืองผัดไทยอันนี้ขนมเบื้อง
ไทยมะเฟือง
ค่ะ
ขนมเบื้องอันนี้นานนานแล้วหลายปี 40 ปีแล้ว
40 ปีครับ ครับ
ค่ะ
ใครไปก็ไปชิมได้ขนมเบื้องนะคะบ้านแป้งบ้านป้าประเสริฐ
ครับ แล้วเรายังมีเรียบร้อย
ค่ะ
เกลชิมแล้ว
กินแล้วรวย
ผ่านไปหนึ่ง
รวยใช่ไหมคะ
เขารวยก่อนแล้วว่ะ
อืม
หนูใส่น้ำมาจาก
เขารวยก่อน
เด็ดเด็ด
เก
ค่
อันนี้เหรอคะ
ลรวยนำไปแล้วค่ะตอนนี้
ะค่ะแม่
อีก
ก็หยอด
ต่อไปเลยค่ะ
หนึ่งขนมไทยโบราณเนี่ยนะครับ
ได้แตงกวาหน่อย
ค่ะ
ก็ทางลอดช่องแล้วก็ ข้าวหมากนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องบอกว่าภูมิปัญญาไทยในทุกภูมิภาคของบ้านเราก็สามารถที่จะทำได้ดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในความเข้มข้นของเนื้อแป้งหนึบๆเนี่ยนะครับกับส่วนผสมของข้าวเนี่ยก็จะเป็นอันหนึ่งที่ทำให้ที่นี่เป็นที่รู้จักแล้วก็นักชิมจะชื่นชอบมาก
นี่ไง ค่ะ ตัวแป้งเนี่ยเหมือนทำเอง
ครับ ครับ
เหมือนแบบเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นแบบก้อนๆนิดนึงปกติเราเคยเห็นมันจะเป็นเส้นๆ
ครับ
อันนี้ก็คือต้อง
เป็นตัวป้อม
ตัวป้อมๆช่องตัวป้อมๆ
ครับ
อย่างเงี้ยเคี้ยวหนึบหนึบ
ได้ยินไหมล่ะ เคี้ยวหนึบเหมือนกับได้
หนึบดี
หนึบครับใช่ใช่ครับ
เนื้อได้อะไรอย่างเงี้ย
กลิ่นใบเตยอะครับ
อ๋อหอมใบเตยด้วยนะคะ
พี่ลองชิมครับ
นี่ไงนี่ไงลองแล้วไง
อร่อย
ตลกละ
ตลกรับประทานแล้วนี่
มันได้เนื้อแป้งลอดช่องอ่ะเขาต้องใส่น้ำแข็ง
เดี๋ยวหนูจะกิน ทุกร้านเลยมาหนูต่อค่ะ ที่ทานนี่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลย
แต่
ไม่ใช่ใส่น้ำ
ไม่ต้อง
ว่าก็กลืนน้ำลายใช่ไหมครับแต่ว่าก็
แข็งไม่อร่อยทานแล้วเอาไปคืนด้วยดู
ณจุดนี้รอน้ำแข็งเสียเวลามาก
กลืนน้ำลาย ครับ
เสียเวลา
ก็ยังมีในเรื่องของเนี่ยนะครับปลาส้มฟัก
ค่ะ
นะครับก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ใช้ประโยชน์จากปลาเนี่ยนะครับมาทำ
ปลาส้มฟ้า ปลาแม่น้ำ
จ้า
นะครับและที่
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
สำคัญอีกอันหนึ่งที่เป็นหน้าเป็นตาของตลาดก็
ค่ะ
ค่ะ
คือผัดไทย
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทย
นะครับ และผัดไทยก็จะต้องมีเครื่องเคียงที่คู่กันก็ต้องเป็นอาหารไทยพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นส้มตำ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับหมูย่างหรือว่ายำคอหมูย่างเหล่านี้
โอ้ มีหมดเลย
ค่ะ
ก็เป็นองค์ประกอบนี่เครื่อง
นี่ไงผัดไทยที่ดาวบอกทานกับมะเฟือง
เคียงนะครับ
มะเฟือง
ที่มีมะเฟืองมีมะม่วง
นี่มีมะเฟืองด้วย
มะม่วงด้วย
หัวปี นะครับ
ให้เปรี้ยวๆหน่อยนะคะนี่เพราะว่าแล้วไง
เปรี้ยวๆหวาน
ครับ
เราก็มีพวกแบบตัดมีมะม่วงมีมะเฟือง
ใน
อันนี้
นะคะ
องค์ประกอบ
คือผัดจานต่อ
ค่ะ
อื่นๆอีกนะครับเราเหมือนประมาณว่าทำให้บ้านแป้งมีองค์ประกอบ
จานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ครบในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับก็ยังมีกระท้อนนะครับมีคอนเฟกต์แล้วก็มีทอดหอย
นะคะ ค่ะ
ไม่ใช่หอยทอดเหรอคะ
อันนี้สงสัยมากเมื่อ
เพราะว่าห
ทอดหอย
กี้กำลังคุยว่ามันคืออะไร
อยน
อ๋อหอย
อ๋อ
ำนะครับก็เป็นทอดหอย
ทอดหอยก็คือเน้นหอยเยอะ
คือหอยมันเป็นตัวตัวเลยหอยทอดมันจะ
ใช่
ๆใช่
มีแป้งใช่ไหมแต่
ใช่ครับ
ถูก
อันนี้มันเป็นตัวตัวเลย
ใช่ครับเราก็ให้ผู้บริโภคลูกค้าเราได้เห็นว่านี่คือทอดหอย
ค่ะ ทอดหอยเห็น
นะครับ
เนี่ยค่ะเห็นตักมาแล้วค่ะ
กันอย่างนี้
ขอดูหน่อยสิคะที่ตักเป็น
อยู่ในจาน ดู
นะคะ
จาน
นี่เลยค่ะ
นี่
นี่ไง
หอยเต็มจานเลยอะค่ะ
คือปกติเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยหอยเนี่ยอยู่ในแป้งคุณวราพร
โทษนะคะ ชิมให้ใช่ไหมคะอยากชิม
เห็นไม่ชัด
ขออนุญาต
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
อย่างนั้น
ราดน้ำสักนิด
ราดน้ำจิ้ม นะคะ
ขอช้อนด้วยค่ะ
อุ้ยตายเราให้
หนูจะจิ้มคอหมูย่าง
ให้หอยกันเห็น
ตะกี้เห็นเกลกินลอดช่องช้อนเดียวกับพี่ปอระวังนะลูก
อุ้ยหนูไม่สนใจแล้วค่ะตอนนี้
พี่ปอนี่กระสือเลยนะลูก
เดี๋ยวคืนนี้หัวหายก็รู้แล้วล่ะนะคะ
เรามาตามต่อนะครับในเรื่องของจริงๆก็เป็นของภูมิปัญญาพื้นบ้านทุกพื้นที่มีเรายอมรับว่าสายพันธุ์ของกระท้อนเนี่ยเรามาจากภาคตะวันออกก็คือที่ปราจีนบุรีแต่เมื่อจากปราจีนมาได้ดินดำน้ำชุ่มของสิงห์บุรีกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาจึงทำให้กระท้อนลอยแก้วแห่งนี้ต้องลองแล้วจะ
ติดใจ
ต้องลองสิ
ต้องลองอย่าง
และอันนี้ก็มีอะไรนะคะว่านหางจระเข้ลอยแก้ว
แปลก
อุ้ยแปลก
ถ้าหมดกระท้อน
เขาอยากทานค่ะ
อ๋อก็เดี๋ยวก่อนนะคะคือกระท้อนเนี่ยเราก็จะมีเป็นหน้าคุณลุงบอกว่าถ้าเกิดเราหมดช่วงหน้ากระท้อนเราก็จะมีว่านหางจระเข้อันนี้มีตลอดปี
ใช่ครับ
มีตลอดปีน่าทานมากค่ะเพราะเขาจะหั่นเป็นชิ้นๆลูกเต๋า
เราจะไม่หวานนะคะ
ไม่หวานแล้วมีประโยชน์กับสุขภาพด้วย
ดาวเป็นแฟนพันธุ์แท้กระท้อน
หลังจากที่ห่อกระท้อนมา
หางจระเข้จริงใหญ่กว่านี้มากนะที่เรามา
เป็นไงคะ
สนใจอันนี้ค่ะ
กระท้อนอร่อยมาก
ว่านหางจระเข้เนี่ยเพราะว่าเนื้อเขาเยอะมาก
เนื้อเยอะเนื้อเยอะ
นี่ทำกินเองลำบากนะ
เหมือนวุ้นเหมือนวุ้น
ชุ่มคอมาก
จริงๆเทรนเรื่องสุขภาพตอนนี้เราด้วยนะครับเรื่องของการรับประทานว่านหางจระเข้หรือพืชผักผลไม้ต่างๆก็จะทำให้เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง
เขาให้แค่ชิมค่ะพี่
ร้านเราร้านเอ้ยรายการของเราไม่ชิม
เอาอิ่ม
เอาอิ่มเลยเอาอิ่มเอาอิ่มเอาอิ่มค่ะ
ค่ะ
ดิฉันได้แตะหมดแล้วพวกคุณกินตามดิฉันได้เลยน้ำลาย
และนี่
หนูตามอยู่หวาน
ดูผู้เจ้าของร้าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
ผู้คร่ำวอด
อากงและคุณป้าเนี่ยนะครับต้องบอกว่า
ทานมากอ่ะ
ร้านขนมหวานบ้านแป้งเป็นอีกหนึ่งที่เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมแล้วสุดท้ายก็จะซื้อทานกันที่นั่นแล้วก็จะเป็นของฝาก
นี่
นะครับความงดงามหรือสีสันนี่คือธรรมชาติธรรมชาตินั่นคือ
ไม่ใส่สีเป็ดไล่ทุ่งใช่ไหมคะ
นะครับ
ทำไมต้องเป็นเป็ดไล่ทุ่ง
กำลังจะถาม
มันธรรมชาติไง
เป็ดไล่ทุ่งค่ะ
ค่ะ
เป็ด
แล้วก็เป็ดสดค่ะ
ค่ะ
คือความเข้มข้น
สีของไข่แดง
ของไข่แดงนะครับจะดีกว่า
กันบูดนะคะ
เป็ดฟาร์ม
ใช่คือเหมือนกับเป็ดไล่ทุ่งเขาจะไปตามท้องนาเขาจะได้ไปแบบไซส์พวกหอยเชอรี่ซึ่งมันจะมีสิ่งที่ไปทำให้ไข่เนี่ยแดงเพราะฉะนั้นเป็ดไล่ทุ่งเลยจะ
สังเกตนะจะบอกให้นะอันนี้คือคุณภาพจริงๆถ้าฝอยทองนะใช้ไข่แดงล้วนเนื้อเขาจะแห้งแล้วมันแบบนี้ถ้ามันจะมีเส้นใสๆคือผสมไข่ขาวถ้าเราเห็นอย่างนี้คือไข่แดงล้วนนี่คือคุณภาพ
เชี่ยวชาญนะเนี่ย
คือที่บ้านทำขนม
ไม่แต่หนูสงสัยอันนี้คือขนมอะไรคะหน้าตาเหมือนขนมชั้นแต่แปลก
ก็มีดีไซน์ไง
เนี่ย
ขนมชั้นที่มีดีไซน์เราก็ทำเป็นรูปดอกไม้
เป็นดอกไม้
คือเป็นดอกไม้สวยมากเลยเนี่ยค่ะ
คิดเองเหรอคะ
คิดเองใช่ไหมคะ
คิดเองทำเองที่เราอยากหาความต่างใช่ไหมเราเห็นขนมชั้นขนมชั้นชั้นสี่เหลี่ยม ก็มาเป็นขนมชั้นในรูปแบบของดอกไม้
อยากคุยกับคุณลุงบ้าง
คุณลุงมีหน้าที่
ทำอะไรคะ
ผมคนขายครับ
เป็นคนขาย
เห็นเมื่อกี้ในทีวีคุณลุงหยอดฝอยทองเองด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อคุณป้าทำคุณลุงขายช่วยกัน
คุณลุงนี่ต้องอยู่หน้าร้าน
แผนกบัญชี
แผนกบัญชีรับลูกค้า
กินเม็ดขนุนแล้วบดถั่วได้ละเอียด
ละเอียดมากค่ะ
อร่อย
นี่หนูกินครบทุกอันแล้ว
มันต้องกวนนานเลยนะคะ
4 ชั่วโมงครับ
4 ชั่วโมงคุณลุงบอก
สิโอ้โห
ทุกอย่างเป็นการทำขนมไทยแบบนี้โดยเฉพาะแบบนี้จุกจิกเหมือนกันนะคะแล้วก็ใช้เวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ว่าเห็นแล้วว่าตั้งใจทำแล้วดูมีคุณภาพมากเพราะฉะนั้นนอกจากวันนี้เราเอามาคือแค่แบบน้ำจิ้มจริงๆมีมากกว่านั้นอีกมีร้านค้าทั้งหมดประมาณเท่าไหร่คะในตลาดบ้านแป้ง
ต้องเรียนว่าบ้านแป้งชุมชนเราตลาดไม่ใหญ่มากเหมือนตลาดที่เกิดขึ้นแต่ด้วยความเป็นชุมชนเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในถนนสายเอเชียซึ่งเข้าไปเนี่ยเราก็จะไปพบชุมชนโบราณและอยู่ในวัดหลวงนะครับวัดเก่าแก่โบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 วัดกลางธรณินนี่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากนักท่องเที่ยวไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องการจอดรถ นะครับเรื่องห้องน้ำห้องท่าก็พร้อม
หมดเลยมีครบ
ครับก็เลยแล้วเราก็ในทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราก็มาเห็นว่าชุมชนอย่างนี้เนี่ยเราน่าจะสามารถทำให้เขาเป็นทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดทางภาคกลางโดยเฉพาะสิงห์บุรีเพียง100 กว่ากิโลเมตร
โอ้โห
งั้น100 กว่ากิโลเมตรได้เดินทางเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาวันหยุดสุดสัปดาห์โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์จากนี้ไปนะครับเราคุยกับทางชุมชนแล้วเราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว
ปกติเราเปิดวันธรรมดา
ทุกวันทุกวันนะครับ
เอาเปิดทุกวันอยู่แล้ว
เปิดทุกวัน
นะคะทีนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะเยอะ
ใช่ครับ
เยอะขึ้นเยอะหน่อยนะคะทีนี้ก็จะเปิดกันแบบเต็มที่เลยทุกวันนี่เหมือนกันปกติเราไปสิงห์บุรีเราจะแบบเอ้ยจะซื้ออะไรกลับดีแวะซื้อปลาช่อนถ้าเรารู้ว่ามีตลาดที่ขายของขนาดนี้
คืออารมณ์มันไม่อุตสาหกรรมไงมันเหมือนแบบปู่ย่าตายายทำให้ทานอ่ะ
ใช่
ทานเด็กๆอะไรเงี้ย
แล้วคิดดูดิฝีมือคนโบราณโบราณรสมือคนโบราณโบราณเนี่ยอร่อยนะ
อร่อยค่ะ
นะคะโอเคค่ะ
เกลจ้ะ
ก็ ตลาดอยากให้ท่านคุณเผื่อคนย้ำอีกทีตลาดบ้านแป้งของเราอยู่ช่วงบริเวณไหนถ้าเราไปถึงสิงห์บุรีมันจะไกลจากตัวเมืองเยอะไหมคะ
ตลาดบ้านแป้งนะครับก็ถ้าเราตั้งต้นที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีระยะทางไม่เกิน
12 โลค่ะ
12 กิโลเมตรเนี่ยเข้ามานะครับมองทางซ้ายหรือถ้าเกิดจะนักท่องเที่ยวที่รู้จักวัดอัมพวันเป็นอย่างดีนะครับก็ประมาณ1 กิโล 2 กิโลก่อนถึงทางซ้ายมือนะครับก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเราก็จะพบชุมชนแห่งนี้นะครับมีแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ด้านข้างนะครับ มีความน่ารักของชุมชนพื้นที่และที่สำคัญต้องเรียนนะครับว่าจังหวัดสิงห์บุรี ความเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านที่ซ่อนตัวอยู่อย่างมากมายนะครับรอคอยการออกมาพบให้กับนักท่องเที่ยวอยู่
ค่ะของดีเขาเยอะ
เยอะจริงๆ
แวะกินกุ้งแม่น้ำแล้วไปตลาดบ้านแป้งแล้วไปบางละจันแล้วไปไหว้พระนอน
คือไม่ไปไหว้พระก่อนเนาะ
กินก่อนหิว
แล้วก็ไม่ต้องกลับนอนอยู่ที่นั่นเลย
ต้องบอกว่า ทั้งพระนอนยังมีพระยืนด้วยนะครับ
อ๋อมีพระยืนด้วยนะคะยังไงก็เชิญกันได้ที่สิงห์บุรีโดยเฉพาะฝากด้วยตลาดบ้านแป้งนะคะของดีของสิงห์บุรีอีกหนึ่งอย่างวันนี้ขอบคุณคุณอรรถพลมากๆเลยนะคะจากทททขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเอาขนมมาโชว์เรา
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เลย
ยังชิมไม่หมด
เดี๋ยววันนี้ค่อยๆชิมทีละอย่าง
จองไว้ก่อน
บอกเพื่อนๆเดี๋ยวบริหารท้องให้ดีนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าแจ๋วพากินก็เต็มเหมือนกันค่ะวันนี้ใครชอบเป็ดย่างสูตรเด็ดอยู่ที่ซอยโชคชัย4
ซอยโชค
ชัย4อร่อยมากๆเลยคุณผู้ชมไปแล้วต้องไปชิมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต